ยอมแหละ
โอ้เพื่อจะได้ซ้ำในกะบ่ง่าย
อ่ะ ชอบบ่
โอ้เพื่อชอบได้มันง่ายเลย
แม่นบ่เออ
2 30 31 32 33
ตัวที่ว่า คันสมมุติทอนเนาะมัน
เจ้า
ทอนเท่าใดบ่ทอน
ทอนกะ 32,000
สาม แม่นอันนั้นน่ะให้ซุเจ้าไปซื้อ M100 กินซะเด้อ
โอ้เจ้าเจ้า
<laughs> ให้เพิ่นไปซื้อ M100 เลยเนาะ จังใดก็ขอบใจเดี๋ยวข่อยออกตามไปเจ้าจื้ออยู่บ่บ่นั่นน่ะ
ผมชื่ออยู่
จื้อแล้วเจ้าไปแล้วเดี๋ยวข่อยไปน้ำหลังเด้อ
โดยโดย
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวย สุดสอภาคคือแม่บุญคือกัน ที่มาเป็น
กับสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมาพ้อกันกับซ่องสาวบุญมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะ เราได้มาหาทางน้องส้มโอเมื่อวานนี่ นัดสิเอาอันปูนมาส่งเฮ้ทางปูนเพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ฮะ นี่มาแล้วพี่น้องเอ้ยปูน เอาลงใส่เนาะ โดยสบายดีเด้อ โดยใส่ไว้หมองใด
ก็เราว่าจะเอาไว้หมองนั้นเนาะ
เอาไว้เตียงบ่
บ่เตียงบ่ฮักบ่
เอาออกแล้วเตียง
โดย
โดยใช้ไปทางใดเบิดแหละสบายดีทั้งพ่อเด้
พอไปทางผม
น้องส้มโอเด้ โดยน้องส้มโอเด้
โอ้ยอยู่
อ่ะ
อยู่ครบไหม เอามาหา
ฮอด ชักสิไว้หมองใดแล้วหมองใดมันเหมาะแล้วยันเพื่อเพิ่นเฮ็ด
โดย นี่เอาตัวนี้ออกก่อนนี่เอาทานตัวนี้
โอ้เอาไว้หันบ่
โดย
ยันฝนตกเนาะ
โดย
มีแต่หาแนวมาห้อง สบายดีกัน โดยถือหมวก
โดย
<laughs> ขึ้นไปข้างพี่บ่
ได้อร่อยเลยอร่อย
ใส่ โอ้จ้ะ
มองนี่ก็เลยบ่ยางมาแล้ว ห้องหลอดไม่เฮ็ดเวียกช่วยกัน
หา เอิ้นพ่อจะมาไปลูกเอิ้นพ่อกับเอื้อยจะมาเด้อ
ออกวะนี่
เอาออกคนสิเอาปูนไว้นี่เด้ รถถีบรถเนี่ย
ห้องนี่ออก
มีแต่เฮาหาไม้มาห้องตีนมัน
โดย
ย่านว่า
ฝนตก
หรือว่าเอาบล็อกเอาหยังก็ได้คันบ่มีไม้ หามได้บ่ล่ะ
อันนี้บ่อันเด็ด
เพิ่นสิเอาเข้าไว้นี้เราว่า
โอ้
เราสิเอาเข้า
มาได้สิยับ
แม่นเราสิเอาเข้าไว้หั่น
ออกมา
ออกมาลูกหล่ะเจ้าเข้าไปเอารถถีบออกมาไว้ลูก เนี่ยยืนลบห่มก็ได้หรอก
โอ้ไม่ดี
ทางนางสมโออีละ <laughs> เด้ยมาที่ไสลูกอะนะ
ผมก็เข่งไปเนาะ
ตรงก็เข่ง
เด้อ
ก็พ่อโอ้ทางพ่อ <laughs> โดยสบายดี หาแนวมาห้องบอนสีไว้ปูนนี่แหละ
หาเอาบล็อกมาใส่นี่
เอาบล็อกก็ได้เอาบล็อกมาห้องขึ้นเพื่อว่ายันแบบฝนตกฝนยัง
บล็อกมาใส่
คันมีไม้ก็ไม้เนาะ
ใหม่เบิ่งแล้วมีอยู่คนใหม่เนาะ
นั่นล่ะ เอาไม้ก็ได้สองอันมาใส่นี่
ไม่ตัวเพิ่มนะ บัง
โอ้สิได้เวียกละบ่เฮ็ดได้เวียกหยังอะนะ
โดย อัน แก่เครื่องแบบขนมอยู่ตลาด
โอ้ไปขายของแบบนี้บ่ไปส่งของ
โดยส่งรถนั่นรถนี่ส่งเครื่อง
อ๋อ ส่งเครื่อง
โดย
เพิ่นให้เป็นเดือนบ่
ให้เป็นเดือน
เดือนเท่าไดฮะ
ก็ยังบ่ฮู้อยู่เพิ่นว่าเอามาโลด
อ๋อสิไปเริ่มงานเลยประธานรถ
โดยบ่ทันรถ
เอาเพิ่นสิรับว่าเพิ่นสิบ่
โดย เพิ่นว่ามาเมื่อใดก็ได้เอาไปมื้อนี้บ่ทันรถ้
<laughs> โอ มาเมื่อใดก็ได้
ไปรถช่วยแล้วเพิ่นเลยเอาหยังค่ารถแพงแหละบ่ไปซะบ่ไป ไปกับเขาแม่บ่นำพาไปก็บ่ได้อีกคือเก่า
โดย ถามไว้ เรียบร้อยล่ะ งับเลยล่ะตันทางเด้อ <laughs> โอ้ แดงหันซาว เขียวนะซาวหาเพิ่นถือสอบหนึ่งเท่าใดบุ40โลจะบอกเพิ่นเนาะนะ เพิ่นย่านคนโจมนักเพิ่นเลยแบ่งลงมันสอบหนึ่ง40โลบ่
กินครับมือฝีมือได้อยู่
<laughs> เออเพิ่น
สอบมันมาบ่ทัน
โอ้เป็นช่วงบ่
โดย
ก็เลย25 สอบ
ตัวนี้ฮะก็มาในอันเทื่อแรกนะ
อ๋อเลยเป็น25สอบนี่โตหนึ่ง
ตัวนี้เป็นข้าวหาสอบ
โอ้ ด้วยอีหละ
ออก
โอ้ กระติกหยังกระติกน้ำก้อนบ่โห
ติ๊กบ่มีขา
บ่อย่าน่าอายมัน
เอามาแล้วมันลืมขาไป
เลย เก่งแท้เนาะน้องส้มโอดูเพิ่นเฮ็ด
ยืนตากแดดยังแหมหัวแล้วนั่งมันก็ได้
อร่อยแล้วไปจักหม่องเลย
ต้องมองเลย
<laughs>
อร่อยเลย
บ่เหลือสามสอบไปเอ็นของ ของป้า ของป้าปอก ลงอาคำ
เอ้าขาอ่อนเนี่ย โอ้ยเนาะ มันแดดโพดเนาะ
คนละชนเนาะ
<laughs>
ซอยแล้วเด้ ซอยเลย
อยู่เทิงพุ่นแหละติ
หกตูนกับแบกมาแล้วมั้ง
หอดแล้วบ่ตัวหนึ่ง
หมดแล้ว
ระวังเด้ออีหล่ะไปใกล้เด้อลูกเด้อ
ขาละ10
ก็ได้20กระสอบ ตัวนี้พอดีแบกเนาะ
สอบบ่ใหญ่เนาะ
อันนี้40โลเพิ่นว่าตัวหนึ่งแต่25สอบแล้วว่ะ
พอดีแบกอยู่หักหลาย
หลายเที่ยวดิ
หลายเที่ยว เป็นข้าวหา
25เที่ยวบ่ <laughs> มาเตรียมไว้สิได้เฮือนงามเลยได้อบัดนี้
โดย
เดือนได้จัง
บ่ฮู้นำเพิ่น
ขามือเลยเนาะ
สามมื้อ
โดย
หามือ
แล้วแต่สร้าง
<laughs> แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าเนาะแล้วแต่ทางบ่าวลุงเฮิมบ่
โดย
ลุงเฮิมพ่อบุญเนาะเพิ่นมา
ดูยาก หัวใส่หัวหัวเลยลูกพูดนั่งกัน
หนังเงาแล้วคนเดียวอะ
เก่งอะไรผู้แบกปูนนี่เนาะผู้ยยอมแหละ
โอ้เพื่อจะได้ชั้นในการว่าง่าย
ชอบบ่
โอ้เพื่อชอบได้มันง่ายเลย
แม่นบ่เออ <laughs> ชอบทำไมเห็นบ่ ครบแล้วบ่ครบแล้ว เบิ่งดูอีล่ะนับเบิ่งดูลูก สีเขียวนี่25นี่เป็นโตนหนึ่ง เพราะว่า ครบบ่อีล่ะ
โดย
ฮะ ตัวนี้โตหนึ่งแต่เป็น25กระสอบเพราะว่ากระสอบหนึ่งมันมี40โลเพิ่นน่ะกระสอบเพิ่นเบิดเพิ่นได้ใส่สอบน้อย ตัวนั้นโตหนึ่ง สั่งมาพอดีสองโตนเพื่อกะเกียมไว้เพื่อเพิ่นสิตั้งมื้อใดแล้วก็ นั่นเลย ให้ทางอัน นั่นมาก่อน นั่งทางใดเด้บัดนี้ เนาะอยู่นี่แหละเนาะ เห็นมาบัดนี้พี่มานั่งพี่เจ้าก็ได้ แบกเมื่อยๆไว้ยังไปยืนตากแดดอยู่อ่ะฮะ แต่เบิ่งขออนุญาตก่อนเฮากะ
หมดเลย
ฮะฮ้อนโอ้ยับไปพี่ละเอาไม่เฒ่าคือว่ามานั่งนำกัน มานั่งนำกันแล้ว ใส่อันเบิ่งดู
ปูนเขียว1โตน
ปูนแดง1โตน
ปูนแดง1โตน
มาเจ้านี่นี่ เดี๋ยวสิอันโตจ่ายร่วมกันเลยก็ได้โตนะ
หัววิด
แม่นหัววิดนี่เบิ่งสิอ่านหัววิดนี่มัน นี่เด้หัวส้วมเพิ่น เฮาเอาธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
อันนี้ที่รวมนี่รวมทั้งอันปูนโตพุ่นนำบ่ คนละบินบ่
คนละบิน
โอ้ตัวนี้เนี่ยรวมตัวนี้เนาะ ปูนเขียว1 ล้านบ่
1 ล้าน
1,500,000ไอ้700,000เอาเจ้าอ่าน
1,575,000
อ่านโลดจ้า
ปูนแดง1โตน 1,460,000
โดยอันนี้หัววิทย์เนาะรวมเบิด
รวม
รวมทั้งเบิด3,268,000 3 ล้าน
200,000
ยับออกมาพี่ลูกหล่ะอยู่บังแม่เนี่ย1,268,000
2 ล้าน
จับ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 มันสิปิว68เนาะปลายแม่นบ่
โดย68 3 ล้าน
268,000
3,200,000
268,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3,268,000นะหับให้เพื่อนลูกละ นบมือเอาก็ลูกนบเอาเงิน เอาให้ ยับออกมาพี่ยับออกมา ยับมานับเด้อเจ้า เดี๋ยวเจ้าจะให้ข่อยไปพุ่นอีกบ่คือว่าเดี๋ยวข่อยตามไปเด้อไปตอนนี้เลยบ่
ไปตอนนี้เลยเพราะว่า
เดี๋ยวนี้แล้วก่อนเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
8 9 10 12 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 31 32 33
โตที่ว่า คันสมมุติทอนเนาะมัน
เจ้า
ทอนเท่าใดบุบ่ทอน
ทอนกะ
สาม
32,000
แม่นอันนั้นน่ะให้ซุเจ้าไปซื้อ M100 กินซะเด้อ
โอ้เจ้าเจ้า
<laughs> ให้เพิ่นไปซื้อ M100 เลยเนาะ จั่งใดก็ขอบใจเดี๋ยวข่อยออกตามไปเจ้าจื้ออยู่บ่บ่อนนั่นน่ะ
อืม
จื้อแล้วเจ้าไปโลดเดี๋ยวข่อยไปนำหลังเด้อ
ชื่ออยู่ โดยโดย
ข่อยบอกเจ้าของเพิ่นออกมาลัดแล้ว
อืม
มีแต่ให้เราเอาไม้ห้อง
มีแต่นะเป็นตัวเป็นเฮือนไม้เนาะ เจ้าเจ้า
โดย บ่เจ้าไปส่งเสาตะกี้นั่นแหละเดี๋ยวตามไป
เจ้า โดย
โดยขอบใจเด้อ
โดยขอบใจหลายเดี๋ยวไปก่อน
โดยไอ้อีหล่ายังมาบาดนี้ เบิ่งแม่อาบน้ำบ่คือหัวเปียกแท้
แล้วคนนอน
เหือ
นอน
ไปนอน
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะปูนพร้อมแล้วบาดนี้เพิ่นก็สิได้หามื้อหายามเนาะแม่ตู้ หามื้อหายามตั้งขึ้นบาดนี้ เอาสั่งมาให้สองโตนปูนเขียวปูนแดง เพื่อมากะเกียมเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานของน้องส้มโอกับน้องหลอด
โดย
หากบ่ทันได้ฮู้ติมื้อเพิ่นสิตั้ง
บ่ฮู้
เพิ่นออกไปแล้วว่าปิ้นไปแน่ล่ะปิ้นไปแล้ว ไปเรียบร้อย <laughs> โอ้แดดคักเนาะ
โดยฮ้อน ต้องสูบตาเหี่ยว
<laughs> ไปบาดนี้ ดีใจบ่บัดนี้เห็นปูนเห็นอิหยังมากองไว้แล้วบัดนี้ฮะ
ดีใจ
ดีใจดีใจหลายอยู่บ่
โดย ดีใจหลาย
หั้งยังบ่ฮู้ติเพิ่นยังบ่ได้บอกบ่ว่าตั้งมื้อนั้นมื้อนี้
ยังบ่ฮู้หยัง
มีแต่ฮอดมื้อนั้นพู้นแหละเนาะเพิ่นจะนั่นเพราะว่าแบบนี้แหละไผก็เฮ็ดเรือนก็มีแต่ทาง
โดย
ที่ทีมงานจัดการเองมีแต่เพิ่นหามื้อแล้วแบบ
โดย โดยน้อยบ่ฮู้เฮ็ดฮู้เว้าดอกบ่เป็น
<laughs> โดยเนาะ มาส่งมื้อนี้ก็ เฮาก็สิไปเวียกต่อ
โดย
ก็ดีใจนำที่พ่อเจ้ามีเวียกเฮ็ด
โดย
โดย
มื้ออื่นสิไปติ
โดย
ถงเครื่องแต่งแล้วไปหาหล่อหล่อไปวิทย์ปะ
อ๋อ
<laughs> แม่ก็ต้องได้นำไปนำคือเก่านะไปของแม่ไปได้ว่า
เฮ็ดอยู่หม้องใดอะน่ะ
ทางตลาด
ตลาดใหญ่เพิ่นบ่หรือว่าตลาดหลักแปด
โดย ทางหมองอันก้องครัวนี่ก้องหัวคันไดสันเทิงเด้ทางพี่
อืมๆๆโดย
ทางบนนั้นตาลเป็นหัวคันไดไปทางอันอิหยังก็ทางอันโฮงกะจีเพื่อฟ้าอันนี้
โดย
ในกล่องนั่นแหละ
ซะอีหล่ะให้เจ้าขอบบุญขอบคุณไปทาง พ่อแสนเนาะอยู่ทางต่างประเทศที่ว่าเพิ่น ซื้อปูนมาให้เลยล่ะเด้อ
โดย
นบมือขึ้นลูก
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นทำว่า
ขอบคุญขอบคุณนำ หลายๆให้บุญค้ำบุญชูเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย สุดสอภาคคือแม่บุญคือกัน ที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานขอให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุ
โดย
ขอบใจหลายๆบุญค้ำบุญชู
เป็นสะพานบุญให้ทุกคนว่า
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ที่มา พ่อหยังก็
<laughs>
พ่อแสน
พอแสนลูก
ก็ขอให้ร่ำให้รวย สุดสอพระแม่บุญก็คือกัน ก็ขอ ให้ร่ำให้รวย สุดสอพระ ที่เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขอให้ร่ำให้รวย สุดสอพระสาธุ
โดยเนาะทางเฮาก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่มือ10นิ้วขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายแสนเนาะที่ไว้วางใจมอบเวียกมอบงานให้เฮ็ดขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะขอให้อ้ายกับครอบครัวของอ้ายอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญ
โดย ดีมีแรง โดย
ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อเนาะสาธุที่เมตตาสงสารทั้งน้องส้มโอกับน้องหลอดเนาะ ดีใจนำบัดนี้มีแต่
โดย
ฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นพู้นแหละแม่บุญก็
โดย
สิมาเบิ่งอีกมื้อนี้ก็สิไปเวียกต่อก่อน
โดย
โดย
ถือว่าดีใจแล้วมีแต่ คันว่ามีผ้าตังเนาะหรือว่าบัดย้านฝนตกฝนหยังนะเราปกไว้ย้านแบบว่าคันฝนตกอันนี้มันฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยัง
โดย โดยมีแต่สิเอาหญ้ามาไว้ข้างๆโดย
ก็บ่เป็นหยังดอกคันฝนตกเราปกคันซั้นน่ะมันแข็ง
โดย
มันถูกอายฝนน่ะมัน
มีแต่สิ แหกถุงปุ๋ยนั่นแหละอยู่ในกระสอบอยู่ปก
โดย <sighs> ทางแม่ตู้เด้บ่ขอบบุญขอบคุณบ่ <laughs> ทางผู้ใหญ่เพิ่น
ก็เรียกว่าจะละ
เอาย้านว่าแม่ตู้อยากพาหลานเว้า
นี่นะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณเด้ออันหยังก็ซื้อหยังพ่อแสนขอ
พ่อแสน
ขอบมกขอบใจนำหลายๆให้บุญค้ำบุญชู ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
โดย
ร่ำให้รวยสุขสุขภาพเด้อ
พี่น้องเอ้ยแดด แฮงเนาะเฮาก็ได้
สะพานบุญให้ลูกให้หลาน
โดย
ฮ้อน
ซั่นก็เฮามาส่งแล้วเดี๋ยวสิไปเวียกต่อก่อนย้านบ่ทันเพิ่นรถเพิ่นออกไปก่อนน่ะเนาะ
โดย โดย
โดย
อีหล่าก็จั่งใดก็ แม่บุญดีใจนำพ่อก็สิได้เวียกเฮ็ดจะได้เฮือนก็สิได้ย่อขึ้นเนาะ
โดย
โดย
จั่งซั้น กลับก่อนเด้อ
โดย
เด้ออีหล่าสบายดี
โดยสบายด
ี
สบายดี
ไปก่อนเด้ออีหล่าเด้อ <laughs> ผู้ทางพ่อก็ไปก่อนเด้อโดย <laughs> มันเฮือนบ่มีหม้องอยู่มันร้อนเนาะ อ่ะ มานี่ก็เอาปูนมาลงให้ทางน้องส้มโอเนาะ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ดีใจนำ โอ้โต สังว่าแดดกระดักกระดออันนี้ จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกท่านเนาะ ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ขอบุญขอบคุณหลายๆ เบิดสุขุสุคนเนาะ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อน พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสำบายดี อ๋อ พี่น้องเอ้ย มัวเบิดเลยผู้